นี่คือมอสหนุ่มหล่อที่รวยมาก เป็นลูกชายคนเดียวของพ่อแม่ที่เป็นนักธุรกิจพันล้าน ตั้งแต่เล็กจนโตเขาถูกเลี้ยงดูมาอย่างลูกคุณหนู ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม เป็นที่หมายปองของสาวๆ ทุกอย่างดูดีไปหมดก็มีแต่นิสัยนี่แหละที่มันบ่ได้มันบ่ผ่าน กับนิสัยชอบดูถูกคนอื่น พูดข่มคนอื่น ชีวิตเขารายล้อมไปด้วยเงิน ไม่ว่าเขาจะไปไหนทำอะไรก็จะเอาเงินเป็นที่ตั้ง ถือคติที่ว่าใช้เงินแลกใจ ทำให้เขามีเพื่อนมากมายรายล้อม แต่ที่รายล้อมนั้นก็คือผู้คนทั้งหมดที่เข้ามานั้น หวังผลประโยชน์ ไม่ว่าจะกินเที่ยวหรือแม้แต่ยืมเงิน แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่ากูรวยเว้ย แจกอย่างเดียวใครไม่เกี่ยวกูก็แจกหมดพ่อกูรวยแม่กูรวย ด้วยนิสัยทั้งเก่งและกลางสร้างแต่ปัญหาแม่ก็จะคอยช่วยตลอด จนพ่อรู้สึกทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของลูกชาย จึงพูดกับภรรยาว่า นี่คุณลูกชายเราก็โตแล้วนะ ทำไมเขายังทำตัวแบบนี้ แบบไม่เอาถ่านไปวันๆ ไม่ทำอะไรใช้แต่เงิน และแบบนี้ผมจะวางใจให้เขาดูแลกิจการได้อย่างไร เมื่อภรรยาได้ยินแบบนั้นจึงพูดกับสามีว่าเขายังอยากใช้ชีวิตวัยรุ่นอยู่เลย อีกอย่างคุณจะคิดมากทำไม บ้านเราก็ออกจะรวย สมบัติมีกินมีใช้สิบชาติก็ไม่หมดหรอกคุณก็ให้ท้ายลูกแบบนี้ไงลูกถึงได้เสียคน พอพูดยังไม่ทันขาดคำมอสก็เดินเข้ามาหาแม่และพูดกับแม่ว่า แม่ครับ ผมอยากได้โทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งที่แม่เขาเพิ่งซื้อให้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วเครื่องที่แม่เพิ่งซื้อให้อาทิตย์ก่อนหายไปไหนล่ะลูก มันใช้ไม่ได้แล้วครับ หน้าจอแตกเครื่องก็รวน ด้วยความที่แม่ไม่อยากขัดใจลูกชาย จึงยอมซื้อเครื่องใหม่ให้ ยังไม่พอแค่นั้นมอสยังขอแม่ซื้อรถรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ใครๆหลายคนไม่มีปัญญาซื้อ เมื่อแม่ของมอสได้ยินดังนั้นก็พูดกับลูกว่า แต่คันที่ลูกใช้ก็ยังใหม่ๆอยู่นะลูก บอสได้ยินแม่พูดก็เลยพูดต่อไปว่า รถรุ่นนั้นมันไม่เท่แล้วแม่ ขับไปไหนมาไหนก็อายคน ถ้าผมได้รุ่นใหม่มานะ ทั้งสาวๆและเพื่อนๆต้องอิจฉาผมแน่ๆเลย ซื้อให้ผมหน่อยนะนะนะแม่นะ แล้วแม่ของมอสก็ใจอ่อนอีกเช่นเคย วันต่อมาเขาจึงได้ไปเลือกรถหรูตามใจชอบ เมื่อพ่อของมอสได้รู้จึงต่อว่าแม่และมีปากเสียงกันยกใหญ่ นี่คุณตามใจลูกมากเกินไปแล้วนะ รู้ไหมรถคันละเท่าไหร่ไม่ใช่บาทสองบาทนะคุณ ไอ้มอสยิ่งขับรถเร็วๆไปชนคนอื่นคุณจะทำยังไง ถ้าให้ลูกใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้แล้วเมื่อไหร่เขาจะรู้คุณค่าของเงินล่ะ โถคุณ คุณก็คิดมากเกินไป เอาน่าถือว่าทำเพื่อลูกชายคนเดียวของเรา ได้ยินภรรยาพูดแบบนั้นพ่อของมอสก็ยิ่งโกรธหนักกว่าเดิม แล้วคุณจะเสียใจที่ตามใจลูกจนเสียคน เมื่อมอสได้โทรศัพท์ใหม่กับรถหรูคันใหม่ ความขี้อวดของเขาก็เริ่มทำงานด้วยการโพสต์ลงโซเชียล พร้อมแคปชั่นว่ารถหรูกับหนุ่มหน้าตาดี ซื้อสดงดผ่อนเพราะบ้านรวย ยังไม่ทันถึงนาทีที่เขาโพสต์ลงไปก็มีเพื่อนๆมารอที่หน้าบ้านเพื่อมองดูรถหรูด้วยความอิจฉา ยิ่งทำให้เขาภูมิใจว่าเหนือกว่าผู้ใด โห ไอ้มอสเท่ไม่เบาเลยว่ารถหรูคันใหม่อ่ะขอขับหน่อยได้ไหม เฮ้ยให้มองได้แต่อย่าแตะนะเว้ย ถ้าเป็นรอยขึ้นมาต่อให้พวกแกขายที่บรรพบุรุษมาใช้ก็ไม่พอหรอกไอ้พวกพื้นดินเอ้ยเมื่อพูดจบมอสก็ขับรถออกไปด้วยความเร็วจัดในขณะนั้นมีวินมอเตอร์ไซค์ลุงแก่ๆคนหนึ่งที่ขับรถอย่างช้าๆอยู่บนท้องถนนด้วยความหัวร้อนของมอสจึงบีบแตรไล่และขับเบียดจนลุงวินตกข้างถนนเขาจอดรถและด่าลุงวินด้วยความที่ไม่น่าฟังเอาซะเลยไอ้แก่เอ้ยขับช้าขนาดนี้ไปขี่เต่าไปรถกระจอกแบบนี้ยังกล้าขับมาบนถนนอีกไอ้พวกคนจนนี่มันน่าขยะแขยงจริงๆคำพูดดูถูกของมอสที่ด่าลุงวินแทนที่จะเปลี่ยนเป็นคำขอโทษกลับไม่มีสักนิด ลุงวินยืนมองและพูดกับมอสว่าขับเร็วขนาดนี้อันตรายนะพ่อหนุ่มระวังระวังหน่อยมอสได้ยินยิ่งหัวร้อนอย่ามาสอนไอ้แก่แล้วเขาก็ขับรถออกไปลุงวินมองตามรถของมอสและพูดว่ามันเป็นตาหอดเฮือนบ่ล่ะบักอันนี้โอ้ยเป็นตาบ่หอดแท้น้อขอโทษกูจะค้ำกับบ่มีบ่บักอันนี้ สิ้นเสียงที่ลุงวินพูดจบก็มีเสียงดังโครมอย่างแรงใช่แล้วรถของมอสพลิกคว่ำ อาการของมอสสาหัสเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพอมอสตื่นขึ้นก็เห็นแม่ร้องห่มร้องไห้เสียงดังอยู่ข้างๆเขา เมื่อแม่เห็นมอสฟื้นทั้งร้องไห้และดีใจแต่ที่แปลกใจก็คือการร้องไห้ที่ผิดปกติของแม่ มอสจึงพูดกับแม่ว่าจะร้องทำไมนักหนาผมไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย แม่มองหน้ามอสด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยจึงตัดสินใจบอกความจริงกับลูกชายว่า ลูกรักของแม่ฟังแล้วทำใจดีๆนะ มอสมองหน้าด้วยสีหน้าไม่ค่อยดี คือตอนนี้ครอบครัวของเราล้มละลายทรัพย์สินทั้งหมดก็ต้องขายจ่ายค่าจ้างพนักงานและก็ใช้หนี้บริษัท ตอนนี้เราไม่เหลืออะไรแล้วจะมีเหลือก็แต่บ้านที่อยู่ต่างจังหวัดพอได้ซุกหัวนอน พอมอสได้ยินคำพูดของแม่เช่นนั้นมอสก็สลบไปอีกรอบ และภาพก็ตัดมาที่บ้านหลังเล็กๆเก่าๆในชนบทสามแม่ลูกที่เคยใช้ชีวิตอย่างสุขสบายตอนนี้ต้องมาอยู่บ้านโทรมๆมอสรับไม่ได้กับชะตาชีวิตของตัวเองเขาคิดหาทุกวิถีทางที่จะกลับไปรวยอีกครั้งเขาคิดถึงเพื่อนที่เขาให้ยืมเงินเขาจึงโทรหาเพื่อนเพื่อจะขอเงินคืนเขาโทรหาคนแล้วคนเล่าก็ไม่มีใครรับ จนมีคนหนึ่งรับสายคือเก่งคนที่เขาเคยดูถูกเอาไว้เมื่อเก่งรับสายมอสก็ไม่รอช้าที่จะเอ่ยปากทวงเงินไอ้เก่งคืนเงินกูด้วย เก่งได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะโถไอ้เศรษฐีกระจอกหมดตัวจนต้องมาทวงเงินกูเลยเหรอสิ้นลายแล้วสิมึงกูได้ยินว่าครอบครัวมึงล้มละลายดีใจด้วยนะ <laughs> คราวนี้ล่ะ มึงจะดูถูกใครไม่ได้อีกแล้ว มอสได้ยินยิ่งโกรธมากกว่าเดิมอย่าพูดมากนะเอาเงินมาคืนกูเดี๋ยวนี้ไอ้เก่งก็หัวเราะด้วยความสะใจและพูดว่านอกจากมึงจะหมดตัวและความจำมึงยังไม่ดีอีกนะ กูจะบอกอะไรให้นะกูไม่เคยยืมเงินมึงด้วยซ้ำมีแต่มึงแหละที่เป็นคนเอาให้กูเองจำคำพูดตัวเองไม่ได้เหรอที่บอกว่าแจกแจกแจกพ่อแม่กูรวยใช้ทั้งชาติก็ไม่มีวันหมดจากนั้นไอ้เก่งก็รีบตัดสายทิ้งไปมอสได้แต่นั่งโกรธไม่ว่าเขาจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่มีใครช่วยเลยสักคน จากเศรษฐีที่คิดว่าตัวเองมีทุกอย่างมีเพื่อนรายล้อมมากมาย จนมองไม่เห็นหัวคนอื่น กลายเป็นคนธรรมดา เขาได้เรียนรู้และปรับตัวอยู่สักพักกว่าที่จะใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาได้ เขาหางานทำพอได้เงินมาก็รู้จักประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย เขาเป็นคนที่ดีขึ้นทั้งการกระทำและคำพูด เมื่อพ่อกับแม่เห็นมอสเปลี่ยนไปในทางที่ดี พ่อกับแม่ก็ได้แต่มองแล้วก็ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ นี่แหละที่เขาว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง ผู้คนที่เข้ามาพร้อมผลประโยชน์ พอหมดผลประโยชน์เขาก็จากไป เพื่อนที่ว่ามากมายพอตอนลำบากกลับไม่มีสักคน ใช้เงินแลกใจอยู่ได้ไม่นานเท่าใจแลกใจ